สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับสามทุ่มเศษๆนะครับยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้นำเรื่องสำคัญมาบอกพี่น้องอสมครับ เรื่องสำคัญก็คือ ค่าป่วยการของพี่น้องอสม ค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาทของเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ จะมีการโอนให้กับพี่น้องอสม ทั่วประเทศ สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพัน บาทโอนเข้าบัญชีธกสนะครับ ก็อย่าลืมส่งรายงานอสมหนึ่ง ส่งรายงานอสมหนึ่งภายในไม่เกิน ยี่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่นำมาบอกมากล่าวกันนะครับเรื่องสำคัญก็คืออย่าลืมส่งรายงานอสมหนึ่ง ส่งไม่ช้ากว่า ยี่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยนะครับจึงจะได้รับเงินค่าบริการนะครับ เรื่องสำคัญอีกประการ เกี่ยวกับการตรวจสุขภาพประจำปีของอสมครับ ก็มีพี่น้องอสมหลายท่าน จะได้ตรวจสุขภาพประจำปีเมื่อไหร่อสมสอบถามมานะครับ ประเด็นนี้นะครับปีงบประมาณนี้เป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุข ได้มีงานหลัก งานหลักๆเลยอีกงานหนึ่งก็คือ ชวนคนนับขาบให้พี่น้องอสมเนี่ยชวนประชาชนเนี่ย อายุสิบปีขึ้นไปหรือเปล่านับขาบนะ นับขาบแล้วก็ให้กินไม่เกินขาบ กินคาร์โบไฮเดรตไม่เกินขาบประมาณนี้ ควบคู่กับการออกกำลังกาย การที่ประชาชนนับขาบและกินไม่เกินขาบ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามันจะแก้ปัญหา คนจะไม่ป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ทีนี้ ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะ ปีงบประมาณสองห้าหกแปดนี่แหละ ตั้งเป้าหมายว่าให้อสมหนึ่งคน ไปชวนคนได้สักห้าสิบคนนะครับหรือว่าทั่วประเทศ อสม ล้านกว่าคนนี่ชวนคนนับขาบได้ห้าสิบล้านคน ก็จะเป็นรางวัลให้กับอสมให้ตรวจสุขภาพฟรี โดยขณะนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้ออกระเบียบมาใหม่ เกี่ยวกับการช่วยเหลือการรักษาพยาบาลในด้านการตรวจสุขภาพท่านผู้ชมเคยดูคลิปไปแล้วนะก่อนหน้านี้ พี่น้องอสมก็เคยดูคลิปไปแล้วเคยเล่าให้ฟังแล้ว คือออกระเบียบมาใหม่เนี่ยระเบียบกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ว่าด้วยการช่วยเหลืออสมเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเนี่ยระเบียบในส่วนของตรวจสุขภาพประจำปีนี่ก็คือจะตรวจสุขภาพประจำปีได้หลายรายการกว่าเดิม กว่าระเบียบเก่า มีสี่รายการ นะ ที่ที่เพิ่มมา ทีนี้แหละ จะตรวจน่าจะตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยน่าจะตรวจประมาณเดือนกันยายนเป็นต้นไป กันยายนสองห้าหกแปดนะครับเพราะว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยรัฐมนตรีสาธารณสุข ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเคยบอกว่าจะประมวลผลจะประเมินดูว่า ตามเป้าไหม นะ ก็คือรู้สึก ตั้งเป้าไว้ว่าในเดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดเนี่ยจะให้ได้สี่สิบล้าน สี่สิบล้านคนนะ นับขาบนี่ตอนนี้นับขาบได้แล้วประมาณสามสิบกว่าล้านคน พอไปถึงเดือนสิงหานี่ อยากจะให้พี่น้องอสมทั่วประเทศนี่นะ ชวนคนรับขับให้ได้ครบสักสี่สิบล้านในเดือนสิงหาแน่นอนเดือนกันยาก็จะปล่อยรางวัลให้ รางวัลรางวัลคืออะไรตรวจสุขภาพประจำปีฟรี ฟรีได้เพิ่มขึ้นกว่า หลายรายการ เพิ่มขึ้นสี่รายการจาก ที่เคยตรวจได้ ซึ่งการตรวจสุขภาพประจำปีก็เป็นการเฝ้าระวังสุขภาพ คือถ้าอสมตรวจสุขภาพประจำปีออกมาแล้วปรากฏว่าสุขภาพร่างกายดีไม่เสี่ยงที่จะป่วยไม่ป่วยก็ ปฏิบัติ ตัวต่อไปฮะในด้านรักษาสุขภาพไม่ให้ป่วยไม่ให้เสี่ยงปีหน้าก็ตรวจอีกทำนองนี้นะครับแต่ถ้าใครตรวจแล้วมีความเสี่ยงจะเป็นโรคอะไรก็ไปปรับปรุงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่อไปตรวจปีหน้าจะไม่เสี่ยงทำนองนี้นะครับแต่ถ้าใครตรวจพบความผิดปกติความเสี่ยงหรือป่วยก็ต้องไปบำบัดรักษากันต่อไปนี่ข้อดีของการตรวจสุขภาพประจำปีถ้าตรวจแล้วร่างกายปกติก็ไม่เป็นไรก็ ปฏิบัติตัวให้ดีแล้วก็ปีหน้าตรวจใหม่ตรวจเรื่อยๆถ้าสุขภาพดีทุกปีทุกปีเราก็จะรู้สถานะสุขภาพของเราว่าสุขภาพเราดีแต่ถ้าตรวจแล้วมันเสี่ยงก็ ไปลดความเสี่ยงโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโน่นนี่นั่นถ้าตรวจแล้วป่วยก็รักษานะครับมันก็ นี่ข้อดีของการตรวจสุขภาพนะครับก็หวังว่า ก็สิ่งที่เรานำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมวันนี้ก็คงจะรอตรวจสุขภาพประจำปีกันนะก็คงจะมีข่าวจากกระทรวงสาธารณสุขแจ้งให้ทราบ ประมาณปลายๆสิงหากันยาน่าจะมีข่าวความเคลื่อนไหวเรื่องตรวจสุขภาพประจำปีอสม ที่ได้กระทรวงสาธารณสุขที่ได้ออกระเบียบเพิ่มขึ้นมาว่าตรวจได้หลายรายการกว่าเดิมกว่าระเบียบก่อนๆอย่างน้อยสี่รายการเพิ่มขึ้นมาจากระเบียบเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดสี่รายการมีอะไรบ้างวันนี้เราไม่ได้เตรียม เราไม่ได้เตรียมเอกสารที่จะอ่านให้ฟังคือ มันคล้ายๆกับการไลฟ์สดนี่แหละเพียงแต่ว่าเราทำแห้งเฉยๆทำคลิปนี่ทำแห้งก็คือทำตัดต่อคลิปก่อนค่อยค่อยมาเผยแพร่ไม่ได้ไลฟ์สดนะ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดก็เหมือนไลฟ์สดเพราะว่าไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรมาเลย คือไปดูรายละเอียดหัวข้อว่าจะพูดเรื่องอะไรก็พูดไปเลยในความเข้าใจที่ดูเนื้อหาสาระข่าวมาแล้วก็นำมาพูดมากล่าวต่อให้กับพี่น้องอสมฟังครับ เรื่องราวข่าวสารอสมมันมีทุกวันนั่นแหละครับ แต่เรื่องหลักๆจะจะอยู่ที่คุณหมอรพสตของท่านนะครับคุณหมอรพสตของท่านเนี่ยเขาก็จะชวนประชุมทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้งพี่น้องอสมจะต้องไปประชุมที่รพสตก็จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและงานที่เขาสั่งการให้ทำก็จะหลักๆอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนที่เราเอามาพูดมาคุยกันนี้ก็เป็นเรื่องการเสริมเข้าไปพร้อมกับให้กำลังใจกำลังใจพี่น้องอสมได้มีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องเสริมนะครับส่วนเรื่องหลักมันอยู่ที่คุณหมอรพสตของท่านนะครับ คงเข้าใจกันแบบนี้นะครับ ไข้เลือดออกจะเป็นปัญหาสำคัญนะครับฤดูฝนนะครับอย่าลืมกำจัดลูกน้ำยุงลาย ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์นะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์รายงาน อะไรลูกน้ำยุงลายตามแอปสมาร์ทอสมก็ว่ากันไปนะ แนะนำประชาชนให้อย่าให้ยุงลายกัดด้วยนะครับแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์กำจัดลูกน้ำยุงลายบ้านตนเองถ้าถ้าเจ้าของบ้านเขาทำเองต่อไปอสมก็จะยากลำบากน้อยลงนะแต่ตราบใดที่เจ้าของบ้านยังไม่ทำเองความยากลำบากก็จะเป็นงานหลักที่ท้าทายพี่น้องอสมว่าทำยังไงเจ้าของบ้านเขาจึงจะเริ่มทำเองถ้าเจ้าของบ้านทุกหลังทั่วประเทศไทยทำเองโอ้ยมันจะง่ายมากเรื่องป้องกันไข้เลือดออกนี่นะครับ แต่ตราบใดที่เจ้าของบ้านเขายังไม่ทำเองมันจะยากมากสำหรับอสมเป็นภาระหนักอึ้งทีเดียวนะครับพี่น้องอสมก็ให้กำลังใจในการทำงานนะครับมันเป็นงานยากนะงานสาธารณสุขนี่นะงานสาธารณสุขบนฐานมันไม่ใช่งานง่ายๆมันไม่ใช่ไปบอกคนให้ทำเขาจะทำได้เขาจะทำเขารู้แล้วเขาก็ยังไม่ทำมันมันมันจะเป็นอย่างนี้นะเรื่องเรื่องสุขภาพนี่เรื่องเช่นเดียวกันกับเรื่องนับขาบเช่นเดียวกันนะ รู้แล้วแต่ไม่ทำไม่กินนะไม่กินตามนั้น อ่านับถามว่าเขานับขาบเป็นไหมเขาเริ่มนับเป็น นับเป็นแล้วเขากินตามนั้นไหมไม่ครับ จนกว่าเขาจะตระหนักด้วยตนเองมันใช้เวลาพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าไปชวนคนนับขาบหนึ่งครั้งวันต่อมาเขาจะกินไม่เกินขาบเลยไม่ใช่ มันจะรณรงค์อยู่นี้ไม่ทราบว่ากี่ปีนะครับเขาจึงจะหันมาทำนะ ยกตัวอย่างไอ้ลูกน้ำยุงลายนี่ ยังยากมากที่เจ้าของบ้านทำเองกำจัดลูกน้ำยุงลาย ยังยากครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนี่แหละงานสาธารณสุขงานอสมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเราจึงเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมโดยตลอดมาถ้ามีสื่อ โซเชียลต่างๆโจมตีอสมเราไม่เห็นด้วยนะครับเราไม่เห็นด้วย มีหลายสื่อหลาย หลายแพลตฟอร์มมีการโจมตีอสมนะบอกว่าอสมนี่ทำงานไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่า สองพัน บาทเสียงประมาณใช่ อันนี้เราไม่พูดด้วยเลยนะเราไม่พูดด้วยกับเขาเลยเพราะว่าอะไร เราเห็นว่าพี่น้องอสมนี่ เราแยกอยู่แยกแยกเป็นกลุ่มๆอยู่กลุ่มที่ทำงานดีมีเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานดีทำงานตั้งใจที่จะ ทำงานแล้วหวังผลให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพดีหวังจะชี้นำชักชวนให้เขามามีส่วนร่วมนะครับแต่ส่วนน้อยก็มีอยู่อสมเกเรอสมขาดงานอสม ทำพอได้เงินค่าบริการอย่างนี้มันก็มีจริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เราก็ไม่พูดกันตรงนั้นเราพูดส่วนรวมว่า เราเห็นใจคนดี คนดีที่มีมากมายที่เป็นอสมเนี่ยก็ควรจะแนะนำเพื่อนฝูงที่เกเรงานให้มาทำงานดีด้วยกันเพื่อให้แวดวงอื่นเขาไม่มาโจมตีถ้าอย่างนั้นถ้ายังมีแวดวงวงอื่นเข้ามาโจมตีเนี่ยมันก็เสียหายนะครับแต่ว่ามันก็จะบั่นทอนกำลังใจคนที่ตั้งใจทำงานเราก็เลยมาให้กำลังใจคนทำงานให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ อ้าวหน้านี้โรคมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโรคที่มากับฤดูฝนโรคฉี่หนูโรคไข้ดินเขาเรียกว่าโรคเมลิออยด์นี่ก็มีโรคเมลิออยด์นะสวมรองเท้าบูทด้วยนะสวมรองเท้าบูท ไปทำไร่ทำนาทำสวนนะฝนตกมา โรคฉี่หนูตามมา โรคไข้ดินหนักกว่าฉี่หนูอีกถ้าป่วยนะ โรคมันเยอะแยะนะ เบื่อเห็ดด้วยช่วงนี้มีคนกินเห็ดแล้วเสียชีวิตเพราะเห็ดมันเยอะพอเห็ดมันเยอะเนี่ยไม่รู้ว่าเห็ดชนิดไหนเป็นเห็ดกินได้เห็ดเห็ดชนิดไหนกินไม่ได้เอามาปรุงอาหารกินนี่ถ้ามีเห็ดไม่พิษอยู่ในนั้นก็กินเข้าไปเสียชีวิตได้นะพ่อก็แนะนำกันไปถ้าพบคนกินเห็ดแล้วคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องปวดหัวเป็นไข้อะไรก็แล้วแต่รีบไปโรงพยาบาลนะเพราะว่าถ้าไม่ไปโรงพยาบาลไปช้าอันตรายถึงเสียชีวิตกินเห็ดพิษนี่อันตรายมากนะครับ เรื่องราวข่าวสารอสมมันมีเยอะจริงๆครับให้กำลังใจนะครับวันนี้พูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะคนที่ยังกู้เงิน แสนไม่ได้ก็มียังจองคิวเพื่อไปรับหนังสือ อะไรนะ รับรองความเป็นสมาชิกชกสอสมนี่ก็ยังจองไม่ได้ก็ยังมีอยู่นะครับคนยังไม่ได้กู้สิบหมื่นก็มีนะ คนยังไม่ได้สมัครคู่สมรสอสมก็สมัครนะ หมดเขตสามสิบมิถุนายนหกแปดนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็พูดคุยกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในเรื่องสำคัญสำคัญที่นำมาบอกมากล่าวกันครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนนอนดึก ได้ฟังได้คุยกันครับมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่กว่านี้ก็จะนำมาพูดให้ฟังเป็นประจำครับสำหรับค่ำคืนวันนี้โชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ